สองตัวเลยครับ เอามาอะไรอีกจานเอา นับ สวัสดีครับ ผมมาพบกับบ่าวหนึ่งอีกเก่านะครับ ผมพี่น้องวันนี้มา สิพามาจับกบไปผัดเผ็ดนะครับ ผม พี่น้อง กบครับ กบเลี้ยง โอ้โหพี่น้อง โอ้ยตัวบักใหญ่เลย คือมันเดี๋ยวอู้คือมือนแต่คือมือนแต่ดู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  สองตัวเลยครับ เอามาอะไรอีกจานเอา ไหลหาเลยกบที่นี่นี่ เดี๋ยว เอาตัวหน่อยไปเอาตัวใหญ่ไป เอามีปลาดุกผมนี่ มีปลาดุกผมเป็นปลาหน่อย
อืมมีอยู่
เอาพอแล้วพอแล้วสามตัว สามตัวด้วยครับพี่น้อง โอเคครับโอ้โหกบกับแสบ เอาละ
ซ้ำ
มาครับพี่น้องหลังจากได้กบมาแล้วสามตัวนะครับผม ใส่ขี้เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีดบอกให้เขามาไหน ขอฝนมีดก็จะเข้า ฝนมีด มีดหมู วันนี้มาผัดเผ็ดกบนะครับผมก่อนสิกลับกรุงเทพ เพื่อให้สามมันละเอียดในจังหน่อย แล้วสิมาผัดเผ็ด สู่พี่สู่น้องให้เบิ่งนะครับผมนี่มันเอาแยกไว้ต่างหากเลยครับ นี่มันผัดใส่นี่สิแซ่บแห้งอีดี พี่น้องเอ้ยกบบาทเนาะเนาะ กบหน้ากบบาทได้นะครับผม หมูเลี้ยงไว้ ที่เด็ด ที่เด็ดเป็นโคกลาง เก็บกบมา3ตัว กบหน้าครับ ตับไปกระจายเลย มัน เอาเพื่อน สุดยอดเลยพี่น้องเลย มาครับพี่น้องมาที่นี่ตำเครื่องผัดเผ็ดนะครับ ใส่พริกกระเทียมลงไป ขาดบ่ได้เพื่อความหอมนะครับผม พริกไทยขาวขาดไม่ได้เพื่อความหอม ที่เด็ดอยู่หมองนี้พี่น้อง ที่เด็ดนี่คือว่าเป็นผักกะเพราผักกะเพราอีสานบ้านเฮามันสิหอม มันคือผักกะเพราไทยครับผมกินนี่แห้งหอมหอมอีดีตัวนี้ เดี๋ยวผมจะตำเครื่องผัดเผ็ดก่อนนะครับผม ใส่พริกไทยลงไป พริกแห้งกระเทียม สุดยอด แต่ถ้ามีกระใส่นี่หอมพี่น้อง โอเคครับผม เอาครับพี่น้องมาที่นี้มาผัดกบ นะครับผมหลังจากผัดเรียบร้อยแล้ว สับแบบละเอียดครับอีเดียพี่น้องเอ้ย หัวมันกรอบก่อนนะพี่น้อง ผัดให้มันกรอบๆก่อนค่อย ผัดเผ็ด หัวมันกรอบๆก่อน สุดยอดจริงๆหอม เครื่องแกงครับ เครื่องแกงเครื่อง พริกไทย แล้วก็ตัวนี้ผักกะเพราบ้านเฮาผักกะเพราอีสานนะครับผม ตัวนี้ที่เด็ดเลยบ่คือผักกะเพรากรุงเทพเด้อพี่น้องเบิ่งผักหนอที่ม่วงๆนี่ นี่คือที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยครับ หอม เดี๋ยวขอให้หัวกบให้มันหอมๆก่อนครับ เอาครับบาดนี้พี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปครับผม หลังจากทอดกบกรอบแล้วนะครับ หลังจากผัดกบเสร็จแล้วในยังน้อย ผัดกบกรอบแล้ว เอาเครื่องแกงมาคั่วอยู่ข้างนึงนะครับ ตัวก็หอมกวนมันหอมกวนยังไงมาใส่ปึ๊บ มีขาดบ่ได้พี่น้อง ไอ้ยา โอ้ย หอมหาเลยว่ะ ผัดเผ็ดกบใช้มือเบาหนึ่ง โมมีน้ำด้วยวันกี้ใส่น้ำตั้งแต่น้ำแข็งเลยแล้ว ปรุงเลยครับไปที่นี่ ผงนัว มีขาดบ่ได้ครับผมผงนัว น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง ก็รสดี ครับ
เข้มบ่น้อ
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ พี่น้อง กระเพาะครับ กระเพาะบาด สุดยอดเลย โอ้ย ชิมก่อน เค็ม โอเคเลยเพื่อน หอมพริกไทย หอมพริกไทยนะเลยวะ โอเค พี่น้อง ผัดเผ็ดกบครับผม หลังจาก ผัดแล้วนะครับผม โอ้ น่ากินมากๆ น่ากินมากเลยครับผม กบนานะครับนี่ บ่แม่น กบนาเลี้ยง กบนาเลี้ยง ถ้าจะว่ากบนาอะไรบ่ได้ กบนาเลี้ยง โอ้โห ลองรส นวดลึกนิดหน่อย มาครับพี่น้อง บ่มีหยังเลิศหรูปานใดครับผม เอาแบบบ้านๆ อินดี้อินดี้ครับผม นี่นะครับพี่น้อง ผัดเผ็ดกบ สไตล์บ่าวหนึ่ง คำใหญ่ๆ ครับผม ขาดอะไรไม่ได้อ่อน พี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงอยู่ คำสองครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวหนึ่งด้วยนะครับเด้อ